Yeah, whoa. Count to ten, hold your breath, don't get too excited, but to be standing here. You look so good, oh, you look so good. Call up your friends, tell 'em about the secrets we've shared. Oh, I won't tell, nothing to worry about. And oh, something about you that makes me laugh, that makes me feel good inside. And then throw up just a little. 'Cause it's you and me and all that we can be. Gives us the chance to see the world in a different way. There's something about you I can't explain about you. And oh, by the way, happy birthday. You start to count backwards, make the lamest jokes. I never know what you never know if you don't tell me how it goes. Here we go. And oh, something about you that makes me laugh, that makes me feel good inside. And then throw up just a little, just a little, oh, just a little.
We're sorry, your call cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again. This is a recording.
I thank you, I do. I thank you, I do. I thank you, my dear friends. I thank you, I do. Mommy, where are you? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to our dearest. Happy Birthday to you. We have come to wish you, wish you happy birthday to you. With flowers and chocolate, to a wonderful day. Happy birthday to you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 . This is from me to you. This is from me to you. We're gonna have more fun, 'cause it's your birthday. Da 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 da. I thank you, I do. I thank you, I do. I thank you, my dear friends. I thank you, I do. Da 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 da.
แทน รักลูกนะ นี่อีกปีหนึ่งแทนก็อายุมากขึ้นอีกหนึ่งปี รักลูก ตั้งใจเรียน ให้ได้เกียรตินิยมเหมือนที่ที่พูดไว้นะ
ก็วันเกิดปีนี้พี่ฝ้ายทำหน้าที่แทน อยู่กับน้อง คงจะได้ของขวัญจากพี่ฝ้ายแล้วนะ นะ ปังปังพูดอะไรบ้างสิปังปังปัง ผมขอให้พี่แทนของผม มีความสุขมากๆนะครับ รูปหล่อแชมป์เอ็กซ์รวยๆนะครับผม วันนี้วันเกิดของแทนนะลูก สำหรับแม่ มีรูปของแทนอยู่ตรงนี้นะลูกนะ แม่นั้น ในความรู้สึกของแม่จริงๆนะลูกว่าวันเกิดมันต้อง happy มันต้องมีความสุข มันต้องร่าเริง มันต้องมีปาร์ตี้ มันต้องมีทุกอย่างอะค่ะที่เป็นความสุข แต่แม่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่น แม่มีสองอย่างเลยก็คือมีความสุข และแม่ก็คือมีความปลื้มใจ ความรู้สึกมันบอกไม่ถูกนะลูก บางครั้งมันไม่อาจจะหัวเราะก็ได้ มันอาจจะเป็นน้ำตาของความเป็นแม่ก็ได้ เพราะว่า แม่กับแทนก็คือรู้จักกันมาเท่ากับอายุของแทนนั่นแหละ แม่แม่ทำคลิปตัวนี้แล้วแม่ก็ ดูหลายๆอย่าง ดูตั้งแต่แทนเล็กๆจนแทนโต แต่ละก้าวละก้าวละก้าว แล้วก็แม่ก็เห็นภาพที่แทนกับแม่นั้นกอดกัน แม่เห็นภาพที่ ความอ่อนโยนที่เราต่างคนต่างมีให้กัน แม่เห็นภาพที่เราเคยได้อยู่ด้วยกันได้ เที่ยวด้วยกันได้มีความเป็นครอบครัว เห็นพี่ฝ้ายหอมแก้มลูกเห็นป้า แม่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมรายรอบหมด แม่ แม่รักแทนแล้วก็ ทุกๆรอบวันเกิดของตัวลูกไม่ว่าจะเป็นพี่ฝ้ายพี่แทนแม่อยากให้ทั้งสองคน แน่นอนว่าแม่ทำทุกวันนี้ก็คือแม่ทำให้ให้ลูกของแม่ เติบโตแล้วก็มั่นคงแล้วก็ มีสิ่งที่ดีที่สุด เอ่อ เราก็รู้จักกันมานาน แทนก็รู้จักใจแม่แม่ก็รู้จักใจแทนความรู้สึกที่ดีที่สุดที่แม่มีให้แทนนั้น ไม่ต้องพูดถึงว่ามันเยอะขนาดไหน แม่ไม่ได้อยากให้แทนว่าหมายเห็นว่าโอเคแม่ ดูเศร้าในวันเกิดของแทน แต่บางอย่างมันก็ห้ามไม่ได้นะ มันเป็นความรู้สึกที่มันมันตื้นตันแล้วเรามีแนวโน้มว่าลูกของเรา มีในสิ่งที่ดีเรามองรู้สึกว่า เราเหมือนเรากำลังได้กำไรในการเลี้ยงคนคนหนึ่งขึ้นมา เรารู้สึกดีที่ว่าเราเลี้ยงเขามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของแม่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไม่มีทรัพย์สินเงินทองอะไรมากนอกจากหัวใจของคนเป็นแม่แล้วก็ลูกก็โตประสบความสำเร็จทางด้านการเรียน เอ่อดูแลพี่น้องทุกอย่างความรักความเอื้ออาทรพูดจาเป็นคนดีไม่เกเรรู้จักการที่จะทำมาหากินแม่ก็คาดหวังว่าเราก็เดินกันมาไกล แล้วก็สิ่งที่ลูกกำลังเดินอยู่นั่นแหละคือของขวัญวันเกิดในชีวิตของลูกที่แม่รู้สึกว่าแม่ภาคภูมิใจว่ามันเป็นความยิ่งใหญ่ ถึงแม้วันเกิดของแทนแม่จะไม่ได้อยู่ด้วย แต่แม่มั่นใจในความรู้สึกของแม่ว่าแม่ร้องเพลง Happy Birthday ของแม่ให้แทนอยู่ตลอดเวลาแล้วแม่ก็ถึงแม่จะมีน้ำตาแต่ไม่ว่าเป็นน้ำตาแห่งความสุขแล้วแม่ก็จะเป็นคนแรกที่จะอวยพรลูกและแม่ก็จะเป็นคนสุดท้ายจนนาทีสุดท้ายที่อวยพรวันเกิดของลูกเพราะว่าวันนั้นเป็นวันของเราแม่รักแทนมากนะลูก Happy Birthday นะลูกมีความสุขมากๆครับผม
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.